สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ ที่สวนคุณธิดานะครับ เอ่อรีวิวเครื่อง ดูดน้ำปั๊มน้ำของ Total นะครับ ยี่สิบ โวลต์รุ่นนี้นะครับผม เอ่อในคลิปนี้ผมอาจจะอธิบายการทำงานนะครับ ก็ ส่วนที่อุปกรณ์ต่างๆนี่ unbox นี่ผมลงไว้ที่ เอ่อช่องผมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็การทำงานนะฮะ เครื่องอันนี้ผมไม่แน่ใจหลักการวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ผมอาจขอเรียกว่าการลักน้ำแล้วกันนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเป็นการลักน้ำนะครับ ประมาณว่าเราจะดูดน้ำขึ้นมา แล้วก็ เอ่อเพิ่มแรงดูดเพื่อให้น้ำเนี่ยออกไปใช้ในทางการเกษตร อย่างเช่นแบบรดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อจะสังเกตว่า เอ่อผมตัดสายยางที่ปลายท่อแค่นี้นะครับ ที่จุ่มลงไปในบ่อ เอ่อถ้าผมลองทดสอบว่าใช้สายยางประมาณเอ่อหนึ่งเมตร ความลึกบ่อหนึ่งเมตร ก็จะไม่มีแรงดูดแล้วนะครับผม คือจะไม่มีแรงดูด จะไม่เหมือนพวกปั๊มจุ่มหรือปั๊มแช่ต่างๆ ที่เราจุ่มไปเอ่อลึกสิบเมตรห้าเมตรเขาก็จะดูดขึ้นมาได้ แต่อันนี้ประมาณว่า เอ่อมีแรงดูดแค่ประมาณผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมจากที่รถมองมาก็เนี่ยครับราวๆแค่เอ่อ หนึ่งไม้บรรทัดประมาณนี้นะครับ ความลึก เหมือนประมาณว่าการใช้งาน ก็ดูดน้ำขึ้นมาแล้วเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ ให้เราไปรดน้ำต้นไม้ แต่ระดับน้ำต้องดูนะครับว่าระดับน้ำความลึกของน้ำลงไปเนี่ยได้ลึกแค่ไหน อาจจะผมไม่แน่ใจในศัพท์เทคนิคในเพื่อนๆซื้อมาก็ลองดูคู่มือ แต่เท่าที่เท่าทราบมาผมใช้ประมาณเท่าสายยางนะครับ พอดูดได้นะฮะเดี๋ยวก็การทำการนะครับ ก็ เราจะเปิด ฝาตัวนี้นะครับ เพื่อเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ ให้น้ำเต็มในระบบก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มทำงานนะฮะ อันนี้ผมก็มีเทคนิคคร่าวๆนะฮะ เทคนิคที่จะทำไม่ต้องแบบว่าเปิดฝา อาจจะที่อาจอาจจะใช้เนี่ยครับ ประมาณว่าโยกลงไปนะฮะให้ให้ เอ่อ น้ำเนี่ยมันถึงใกล้ๆกับเครื่องดูดนะฮะ แล้วก็สามารถดูดได้เลยนะฮะ ในเพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวกับสวน หรือสถานที่รกๆ อาจจะต้องระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับ เพราะอยู่ริมน้ำนะผม อยู่ริมน้ำนิดนึงก็ต้องระวังกันนิดนึงครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผม ก็ตัวนี้เขาแถมมาให้แล้วก็ใช้สายยางนะครับ เสียบ จุกได้เลยนะฮะ ใช้อะแดปเตอร์ของสี่หุนเสียบสายยางหรืออะแดปเตอร์ของหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับผม โอเคครับ ก็อันดับแรกก็เติมน้ำลงไปในช่องนะครับ เพื่อให้เครื่องแบบไม่ร้อนเกินไป แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เอ่อ รู้สึกว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เท่าที่ผมใช้มานี่ถ้าน้ำดูดไม่ขึ้นก็เครื่องจะตัดอัตโนมัตินะครับผม แรกๆอาจจะใช้งาน เอ่อ ผมแรกๆอาจจะใช้งานลำบากนิดนึงนะครับ เพราะไม่เข้าใจในจังหวัด เอ่อ จังหวะการดูดของเขานะครับ ซื้อมาแรกๆ วันนี้ใช้ได้สองสาม เอ่อ สี่ห้าครั้งก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าการทำงานก็ดีครับ เหมาะสำหรับ เอ่อ พื้นที่มีน้ำขังต่ำๆและบ่อต่ำๆ แล้วก็เราสามารถดูดน้ำพวกนี้ไปใช้ได้ โดยที่เราปั๊มจุ่มหรืออะไรพวกนี้ใช้งานที่แบบลึกไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผม ก็ตักน้ำขึ้นมานะครับ กรอกให้เต็มฮะ จากนั้นทำการปิดฝานะครับ เทคนิคก็อย่างที่บอกครับ พยายามจุ่มน้ำเพื่อให้ปลายท่อดูด ถึงระดับ ที่เขาดูดได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดจะเปิดเครื่องระดับระดับสองนะครับผม โอเค พยายามนะครับ พอเขาดูดเขาดูดขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่าดูดได้นะครับเนี่ยสังเกตผมมือผมแล้ว อ่า พอดูดพอดูดติดแล้วก็ ทำงานได้เลยครับผม น้ำก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะมีความแรงมากแล้วเราสามารถดูดมาใช้งานได้ แล้วก็ ในส่วนข้างใน เขาจะมีที่กรองที่กรองอยู่นะครับ เราถอดออกกรองเศษวัชพืชหรือเศษเอ่อที่มันติดเข้าไปข้างในได้นะครับผม แล้วก็มีเบอร์สองนะครับอ่ามีเบอร์สอง ถ้าดูดติดแล้วก็คือดูดติดนะครับผม เดี๋ยวเราลองฉีดน้ำดู โอเคนะครับ นะ อันนี้ อาจมีเศษวัชพืชอยู่นะครับเลยทำให้น้ำไม่นิ่งนะฮะ มีความแรงครับผมใช้ได้ใช้งานได้นะครับดูดน้ำได้ ดูดน้ำจากอีกบ่อหรือจากฝั่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ รีวิวผ่านมาผ่านไปรอบนี้ก็อยู่กับเครื่องปั๊มน้ำ อยู่กับเครื่องปั๊มน้ำ Total นะครับสำหรับคนที่จะ ซื้อมาหาใช้งานก็ผมก็รีวิวทิ้งไว้นะครับ เอ่อตะกี้อาจจะมีกระตุกนิดนึงเพราะมีเศษวัชพืชเข้าไปติดในนี้นะฮะทำให้ เอ่อดูดน้ำขึ้นมาไม่นั่นนะครับแต่ก็คือล้างออกได้สบายครับผมล้างออกได้สบาย ก็ ก็สำหรับใครที่ซื้องานมาใช้ก็อาจจะ ครั้งแรกอาจจะลำบากนิดนึงในการดูดหาจังหวะนะครับ แต่ถ้าพอใช้เป็นแล้วก็สบายครับ สะดวกสบายยกไปแล้วก็ใช้กับบัตรของ Total เอ่ออินโก้อะไรทั่วไปนะครับ ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ วันนี้ก็ทิ้งกันไว้นะครับสำหรับเครื่องดูดน้ำนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็หาซื้อมาใช้งานได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม